เอา มาแล้วบ่
มาแล้ว มาแล้ว เกิดแล้ว
<laughs> โอ้ พบกันอีกแล้วครับ เช้านี้กับสุขใจอิสานบ้านนา วันนี้ครบทีมเนาะ
ครบครับ มาครบแล้ว
มาครบแล้วครับ กลับมาจากบ้านแล้ว ไปเบาตัวมานะครับ
เบากระเป๋าด้วย กระเป๋าแห้งพร้อม
เบากระเป๋า เบาตัว พร้อมหน้าพร้อมตากันครับวันนี้
สู่คนอยู่บ่ได้ตัวนี้ หนักทั้งตัวทั้งเป๋า เดี๋ยวบ่ได้กลับนำหมู่เนาะ
อ่ะ พ่อครัว พบกันกับสองพ่อครัวเหมือนเดิมเช่นเคย จะทำอะไรเนี่ย
ผัดกะเพรากันนะวะ
ผัดกะเพราป่ะ
ผัดกะเพรากับขั่วหนูเมื่อคืนนั่นแหละ
โอ้ ส่ำนั้นก็โอเคแล้ว ค่อยว่ากัน พบกันยามเช้าครับ นี่กับบรรยากาศ ดูที่พักที่นอนที่อยู่ของเรา โอ้ มันร้านค้าป่ะนี่ โอ้ ดูขนม
ถึงว่าบ่ได้ขายจักเทื่อ
โอ้ เออ ร้านค้านะครับ <laughs> ร้านค้า นี่ เมียนตองจิก เมียนตองเพลชื่อเนาะ กล้วยกล้วย โอ้
สุกแล้ว
นมก็มี เข้านอนเฉยเลย เด็กๆ เหนื่อยพาวิ่งเมื่อเช้า <laughs> อ้วกเลย กะเพราหมูครับ มักตำบ่เจ้า
มักตำ ตำแล้วเนาะ
ไอ้
ผู้หนึ่งหั่นเนื้อ ผู้หนึ่งก็ตำแล้ว
เออ อันนี้มักหยังนี่
มักหั่น
มักซอย
มักซอย
<laughs> ไอ้ยะ ตะเมา สบายตัวแล้วใช่ไหม
โอ้
ไอ้ยะ
โล่งเลย
โล่ง
บ่เชื่อ
ไอ้ยะ เออ
เอ้ย บ่เชื่อ
โล่งเลย เออ กลับบ้านไปโล่งหัวเลย โล่งสมองเลย เออ ไม่ใช่ธรรมดานะตะเมานี่ แหม นู่นแหละ สงกรานต์แหละ เจอกันอีกรอบหนึ่ง
ในการไปกินปลาสุรินทร์ว่าอร่อยนะ
โอ้ ข่อยสิเมือบ้านแล้วบาด สงกรานต์น่ะ เจ้าแล้วเฝ้ารถน่ะ เออ
ประมาณสงกรานต์เลยได้ไป น่าจะได้ไปขุดของเจ้าของเลย
ขุดเจ้าของ
ปีนี้ ไม่เยอะหรอก ขุดไม่เยอะ แล้วพี่ศักดิ์เขาจะขุดด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ทำที่ทำกระท่อมที่สวนมะพร้าวเขา
คมยิงเดือนนะ นะประคม
<laughs>
เอารถกินแม่ง เออ พัดเอา
เอามาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มา มากินข้าว กินข้าว กินข้าว
แซ่บๆ คือเก่าบ่
แซ่บคือเก่าครับ
เนี่ยตาเมา
แซ่บคือเก่า
กินยามใด
แซ่บยามนั้น
แซ่บยามนั้น
<laughs> มากันครบทีมแล้ววันนี้ เมื่อวานไม่แซ่บเลย วันก่อนเนี่ย <laughs> วันนี้แซ่บคือเก่า อ่อมหนู อ่อมหนู โอ้ย ถ้าได้ตัวแม่เหนียว คงสิแซ่บหลายเนาะ อันนี้เนื้อมันน้อยไป
เราดักตรับ
กะเพราหมู ไปดักบ่วงได้หางหนู หางหมูมา
เขาขี่รถมาขายซื้อเลยเหรอ ย่างข้ามทางมา
โอ้ย แซ่บหลายอย่างเนาะ ซื้อมาอีกเออ หางหมูอะ กรอบเยอะอย่าง แซ่บๆ คือเก่า ข้าวเช้าวันนี้ วันนี้ยังเช้าเนาะ
เช้า
ฟืด
ๆ เริ่มปรับเวลาใหม่เนาะ
ปรับเวลาใหม่แล้ว ก็ฟืดๆ หน่อย กินกาแฟไป อ่ะ เดี๋ยวไม่ทันช้อนตราจรวด ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เมา
บ๊ายบาย จุ๊บ
บายครับ บ๊ายบาย
คือเก่าเนี่ยนะ
เก่าครับ คือเก่า
คือเก่า
กลับมาแล้วคือเก่า